อัลสตอม 4154 ขบวน รับส่งสินค้าห่อวัตถุด่วนนะฮะ โอ้วันนี้ก็เลทเหมือนกัน 17:36 น.โอ้โห พี่แกเล่นโดดลงกลางทางเลย ตู้บพหใหม่นะครับบพห1106บพห1109ขาวเขียวสวยงาม สวยงามเหลือเกินสีขาวสีเขียวเนี่ย ชมบรรยากาศการขนของลงนะ รถรับส่งสินค้า และห่อวัตถุด่วนนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ เอาของลงนะ มีทางลาดนี่น่าจะเอามอเตอร์ไซค์ลง
ขบวนที่ 9 กรุงเทพเชียงใหม่ เที่ยวกำหนดเวลา 18:10 น. ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 4 ค่ะ
รถนั้นก็ขึ้นนั่งแล้วก็ขี่ลงเลยนะฮะ
Attention please passenger to
คล่อมแล้วก็ปล่อยไหลเลยไม่ต้องยกนะฮะมีที่เอาลง อยู่
from Bangkok to Chiang Mai at 8:10
สบาย สบายสบาย
Please board the train at platform number 4. Thank you.
มีรถมอเตอร์ไซค์มาหลายคันนะฮะแล้วก็มี คนที่มารอรับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยหมวกกันน็อกมาพร้อมนะ เตรียมตัวมาเรียบร้อย เอาลงง่ายนะ ส่วนรถนั้นก็ มีเจ้าของมารอกันหมดแล้วนะฮะ ดูเจ้าที่เอาลงนะครับนี่คล่องแคล่ว มีคนมารับรถ เยอะเลยฮะเพราะว่าจอดปุ๊บต้องออกใช้เลย ต่างคนต่างก็รอนะฮะ ตู้นี้บรรทุกมอเตอร์ไซค์นะตู้ขาวเขียวตู้แรกเอาลงใกล้หมดแล้ว ส่วนตู้ขาวเขียวตู้ที่สองนั้นยังไม่เอาลง นี่ ตู้นี้นะบพห1109ยังไม่ได้ขยับเลยนะฮะ รอก่อน ส่วนคนที่มารอนั้นก็โอ้ใจจะขาดแล้วเอ้ย รอดูนะดูเอา เข้าไปส่องดูของตัวเอง รอก่อนนะรอก่อนใจร้อนเหลือเกิน ทยอยยกลงเรื่อยๆนะ ฝนก็ค่อยๆเทลงมาอีกแล้ว สำหรับตู้นี้ก็รอไปก่อนนะ <laughs> รอสักพักหนึ่งคนใจร้อนก็ใจร้อนนะ มันมาถึงแล้วใจเย็นๆ ช่วยกันนะช่วยกัน ดึงลงครับ ต้องช่วยกันนะยกคนเดียวไม่ไหว ไม่เรียบร้อยนะไม่เรียบร้อย เอาเข้าไปใหม่ ค่อยดึงออกมาใหม่ เรียบร้อยครับ พร้อมแล้ว อันนี้ก็เอารถลงตู้ที่2นะฮะบพห1109ตู้แรกลงหมดแล้วนะครับ แต่ผู้มารอรถนั้นใจร้อนเหลือเกิน รีบกันมาก <laughs> ลุงแกได้ไปแล้วรีบไปเลยอย่างเร็ว <laughs> นี่ฮะโอ้บรรยากาศเอาลง
ส่วนข้างในนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่164กรุงเทพกัปตัน เที่ยวปัจจุบัน18:30 น. กำลังถอยรถเข้าเทียบใน
บางคันก็ห่อมาอย่างดีนะฮะก็ต้องมาแกะกันอีก คันที่ไม่ห่อก็ออกไปแล้วนะฮะส่วนคันที่ห่อก็ต้องมาค่อยๆแกะกันก่อน ก็แกะ บับเบิ้ลนะ ห่อพันกันมาอย่างดี มาถึงก็ค่อยๆมาไล่แกะกันเอา นี่ก็เป็นบรรยากาศการรับส่งของฮะ โดยเฉพาะตู้ไฮไลท์ก็คือ2ตู้สุดท้ายนี่ เป็นตู้บรรทุกรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะนะมาจากทางใต้เลย สินค้าก็ห่อกันมาอย่างดี 17:58 น.นะครับนี่ก็เป็นภายในห้องนะฮะห้องโดยสาร ห้องเก็บสัมภาระนี่แหละครับ สำหรับเจ้าตู้เขียวนะฮะ ตู้ เขียวขาวนะครับนี่คือภายใน นี่มีที่เก็บให้เรียบร้อย นี่ก็จะ6 โมงเย็นแล้วครับ ส่วนรถรานั้นก็กำลัง ทยอยยก เข็นลงนะฮะ รถไกลรถมันนะครับใจร้อนรอจะได้มีรถซิ่งในเมืองกรุง วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับก็ จบการ รายงาน จาก สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ ไปพร้อมกับเสียง เพลงชาติ
The time in the Kingdom of Thailand is 6 p.m.
จบเพลงชาติแล้วก็ กราบลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ